สวัสดีครับท่านชมนครับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาสำหรับวันนี้นะครับคือวันอาทิตย์ที่5เมษายน2563นะครับผมจำนวงชุมคลก็เข้ามาพูดคุยนะยางน้อยนะครับเราพบกันทุกวันในสาระในประเด็นต่างๆที่อยากจะพูดจะคุยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้นะครับก็ไม่น่าจะหนีพ้นในเรื่องของอการ แก้ปัญหาเรื่องโควิด -19 ของอรัฐบาลนะครับหรือของศูนย์บริหารโควิดประเด็นที่น่าสนใจนะครับและอยากจะเอามาพูดมาคุยในวันนี้นั่นก็คือว่าประเด็นกรณีที่มีนายพลตรีนะครับพลตรีท่านหนึ่งทราบว่าชื่อพลตรีกศลอันนี้ดูตามข่าวแล้วก็มีนาวาอากาศเอกคนหนึ่งนะร่วมกันปล่อยอ คนไทยนะครับที่เดินทางมาจากต่างประเทศ158ท่านซึ่งเดินทางเข้ามาในประเทศนะตั้งแต่วันที่1มีนาอันนี้ตามข่าวนะครับเสร็จแล้วปรากฏว่าหลังจากที่มาถึงที่สนามบินดอนเมืองก็มีการปล่อยตัวบุคคลต่างๆเหล่านั้นกลับบ้านนะโดยไม่มีการกักบ,บริเวณหรือไม่มีการกักกักกันกับพื้นที่ นะครับตามพรกฉุกเฉินหรือตามประกาศของศูนย์บริหารโควิดก็กลายเป็นเรื่องที่ฮือฮากันมากพอสมควรหมู่วานก็ยังตามกันอยู่นะครับว่าเอ๊ะนะปล่อยให้กลับบ้านไปได้อย่างไรนะหลายคนก็บอกว่า,าบุคคลเหล่านี้ฝ่าฝืนนะครับก็ไปด่าไปว่าสําหรับคนไทยที่เดินทางเข้ามาต่างประเทศหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะนะครับมาตรการหรือความพร้อมของอผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับมันยังไม่มีความพร้อมพอนะจึงจําเป็นต้องปล่อยอ่นนี่คือปัญหาแต่ที่แน่ๆน,นะครับสิ่งที่ออกมาก็หมายความว่าตามพรกฉุกเฉินตามคําประกาศของพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่ประกาศพรกฉุกเฉินนั้นบุคคลที่เดินทางมาจากต่างประเทศจะต้องถูกกักตัวนะครับเพื่อรอ14วันในการหาเชื้อหรือตรวจเชื้อหรือกักบ,บริเวณเพื่อให้ดูให้แน่ใจซะก่อนว่านะเขาไม่มี เชื้อที่จะต้องมาติดนะครับหรือมีเชื้อโควิดติดมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นจึงจะปล่อยให้กลับบ้านได้แต่ปรกากฏว่าสุดท้ายนะครับยังไม่ทันไรนะก็กลับกลายเป็นไม่ปล่อยให้บุคคลดังกล่าวกลับบ้านจนกระทั่งนะครับเมื่อวานต้องมีการตามกันเจ้าละวันนะมีคําสั่งให้ตาม158ท่านที่กลับบ้านไปให้มารายงานตัวนะใครอยู่ต่างจังหวัดก็รายงานต่อศูนย์ดํารงธรรม ไปอยู่กรุงเทพก็มารายงานต่อศูนย์ก่อให้เกิดความวุ่นวายนะครับเป็นที่สงสัยนะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอยู่มากพอสมควรประเด็นที่ผมอยากจะคุยก็บอกว่าเอาอีกแล้วหรือนะครับผมว่าเลิกจะดีเถอะใช้ทหารในการเป็นผู้นําในการแก้ปัญหาที่ผ่านมาการใช้ทหารเป็นผู้นําในการแก้ปัญหาโดยการปฏิวัติรัฐประหารนี่นะครับ ก็ไม่ประสบความสาเร็จมาแล้วคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอํานาจเศรษฐกิจล่มล้ม,ลม,ลมเหลวว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่อยากจะเท้าความหลังอันนั้นเขาไปว่าในมุงการเมืองแต่การใช้ทหารในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับไม่ใช่เรื่องแรกตัวสร้างปัญหาเรื่องโควิดครั้งแรกที่เป็นตัวแพร่เชื้อคือการเปิดสนามมวยลุมพินีเขาห้ามแล้ว เขาขอร้องแล้วนะครับว่าอย่าจัดงานอย่าจัดกิจกรรมที่มีคนหมู่มากก็ทหารานี่นัแหละครับนะยศในพลเหมือนกันไม่เชื่อไม่ฟังปล่อยให้มีการชกมวยที่สนามรุมพินีมีคนเข้าดูเป็นหมื่นแต่พยายามจะแก้ข่าวว่า2,000กว่าอันนั้นก็ทหารเป็นตัวแรกในการแพร่เชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยวันนี้ยังหาความรับผิดชอบไม่มีครับ ตั้งกรรมการสอบเงียบครับผลเอกประยุจจรอชาจะว่าอย่างไรผมว่าเรื่องอย่างนี้นะครับต้องมีมาตรการที่ชัดเจนนะครับให้เด็ดขาดไม่ให่พวกเขาเอาให้เต็มที่แต่พวกเราไม่เป็นไรก็จะกลับกลายเป็นว่าการแก้ปัญหาเรื่องโควิดมันจะล้มเหลววันนี้เศรษฐกิจพังและเนระนาดประชาชนก็ต้องลำบากแต่ทุกคนทนครับทุกคนพร้อมครับที่จะช่วยกันแต่คนที่สร้างปัญหาคือทหารนี่นผมไม่ได้ว่าทหารั้งหมดนะครับ ทหารที่อยู่ในอำนานจะและทหารที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้ทั้งนั้นแหละครับทําไมล่ะครับพลเอกประยุทธ์ถึงกลุมขมับไงไอจิ๊บหายมึงเอากูอีกแล้ว <c oughs> คงจะพูดอย่างนี้นะที่เดาเฉยๆไอจิ๊บหายมึงทํากูอีกแล้วไอบ้าอะไรตานองเนี้ยนี่สไตายพลเอกประยุทธ์นะอันนี้ไม่ได้ว่าใคพูดนะอันนี้ผมคิดเอาเองว่าสไตายล์ประยุทธ์ต้องอย่างนี้ถึงกลุ้มขมับเงี้มึงเอาอีกแล้วกูกเนี่ยไอลุงพินีมึงก็ยังไม่ผ่านเลยนะ บ้านเมืองคนติดเชื้อโควิดทั้งบ้านนะัเมืองวันนี้เชื้อหลับมาจากลุมพินีอันนี้ก็คือทาหารบกพร่องผิดพลาดไปแล้วเรายัางตาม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 ,ตามและตามอยู่นะครับตามว่าท่านจะตั้งกรรมการสอบแลวผลออกมาเป็นอย่างไรอย่างมากก็แคขยย้ายแต่คนตายไหมครับตายเศรษฐกิจพังเพราะสนามมวยลุมพินีเท่าไหร่นะครับรัฐบาลวุ้ใช้งบประมาณเนี่ยแก้เรื่องสนามมวยลุมพินีแต่คนไปติดเชื้อหมดไปกี่หมื่นกี่พัน,ก,พนกี่แสนล้านยังไม่เข็ด วันนี้มาอีกรัฐบาลนอนไม่ต้องห่วงนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใครจะเข้ามาประเทศไทยถ้าเป็นคนไทยไม่มีปัญหาแต่คุณจะต้องมีใบรับรองแพทย์หรือมีมาตรการแต่ที่แน่ๆเมื่อเข้ามาประเทศไทยแล้วจะต้องมีกระบวนการการกับตัว14วันอันนี้คือคําสั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสื่อถามพร้อมไหมพร้อมไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลไอ้น,นี่คือทหาร แต่พอมีเครื่องบินลำแรกที่เป็นคนไทยเดินทางมาจากต่างประเทศลำแรกลำเดียวนะครับมีปัญหาทันทีเรื่องความพร้อมคนที่เข้ามาเนี่นะครับเขาอยากจะกลับบ้านอันนี้เราเอาแน่นอนมาเป็นเรื่องสัญชาตญาณของคนที่เดินทางมาเขาอยากจะกลับบ้านเขาก็ต้องพยายามโต้แยง้งนะครับส่วนหนึ่งเอาผมก็ตําหนิมันกนแหละนะครับไม่ได้ตาหนิ่คนที่ดูแลอย่างเดียวตําหนิทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายนั้นต้องรู้ถึงมาตรการ แต่ก็ไม่ได้ตำหนิเต็มๆถ้าเขาไม่รู้นะครับแต่ถ้าเขามารู้ได้รับฟังการชี้แจงท่านเขาจะต้องเชื่ออันนี้ก็ต้องตําหนิกันนะครับว่ารักคนไทยเราจะเห็นแก่ตัวแต่ว่าสําคัญคือผมดูคอมเมนต์การแสดงความคิดเห็นของกลุ่มคนที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยสิ่งแรกที่เขาบอกว่าเอาละถ้าจะกักตัวฉันเนี่ยนะคุณจะเอาไปกักที่ไหนตอบเข้าไม่ได้กักแล้วจะอยู่จะกินยังไง ตอบไม่ได้จะไว้ขังคุกหรือไงก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาต้องพยายามในการที่จะ,ะไม่ให้มีการกักตัวสําคัญคือรัฐบาลประกาศว่ามาตรการเราเพรา้อมมาตรการเราชัดเจนทาไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับสุดท้ายทหารนะครับปล่อยให้คนเข้ามาผมจับคําพูดอยู่สามประเด็นของทาหารที่ปล่อยตัวยศพลตรีที่ว่านี่นะครับประเด็นแรกบอกว่าขอแจ้งข่าวดี ผู้ใหญ่อนุญาตให้กลับบ้านได้ใครอนุญาตกับเมื่อไปคาสั่งสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้สั่งอนุญาตคุณออกกฎเองคุณสั่งให้กลับบ้านเองอย่างนั้นหรือผมว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่พลเอกประยุทธ์ไม่น่าใช่นะระดับพลตรีจะโทรไปหาพลเอกประยุทธ์นี่น่าจะยากอยู่หรือว่าโกหกหรือว่าแก้ผ้าออหน้ารอดไปขอแจ้งข่าวดีผู้ใหญ่อนุญาตให้กลับบ้านได้นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองนายทหารดนตบุนั้นบอกว่าปล่อยแล้วต้องรับผิดชอบตัวเองทั้งๆที่เขามีมาตรการในการกักกันชัดเจนว่าจะต้องกัก14วันนะครับจะหน้าอินหน้าพรมก็ต้องกักเรื่องนี้มีคนตั้งข้อสังเกตไปนะครับว่ามีใครที่ปะพลมากับ158คนเนี่แหละครับประสานกับทหารหรือเปล่า นะขอข้อยกเว้นยังใช้อำนาจบาดใหญ่อยู่ใช่หรือเปล่าอันนี้ไปตอบว่าเองเขาตั้งข้อสงสัยมาอย่างนั้นนี่คือประเทศไทยนี่คือทหารไงครับมีนายคนไหนสั่งมาหรือเปล่าเฮ้ยทุกคนของกูมึงอยา่ามึงมึงปล่อยก่อนกันละกันก็เลยบอกว่าเอาผู้ใหญ่อนุญาตให้กลับบ้านได้อย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้เป็นคําถามถ้าคุณเชื่อและคุณฟังคําสั่งคนประเภทอย่างนี้ ก็แสดงว่าคุณไม่ได้รับประเทศไตยคุณไม่ได้คำนึงถึงความเสียหายของประเทศไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนถ้าเป็นนะครับอันนี้ถ้าเป็นคุณไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่เขาถูกกักถูกกันเขาดุกไม่ให้ออกนอกบ้านนะครับต้องลําบากแต่ต้องยอมนะครับเพราะทุกคนต้องการร่วมใจในการแก้ปัญหาเรื่องโควิดเรื่องโควิด -19 อยากให้หมดจากประเทศไทยเราไปเร็วๆยอมสละทุกอย่างรัฐบาลยอมใช้งบประมาณ เป็นแสนแสนล้านเป็นล้านล้านแต่ถ้ามีคนสั่งอย่างนี้แล้วคุณปล่อยอย่างนี้แล้วคุณแม่ผมไม่อยากใช้คําภาษาอะไรท่านจะใช้เองกันแล้วกันว่าเป็นคนประเภทไหนอย่างไรไม่ได้คํานึงด้วยความเสียหายอันนี้ถ้าเป็นนะครับนี่เขาถามมาประชาชนก็ถามมาเยอะนะฮะเขามีภาพวิจยัยอยู่พอสมควรนะว่ามีใครสั่งได้ถึงก,กล้าปล่อยนะแค่158คนปล่อยคนเดียวไม่ได้นี่ครับปล่อยคนเดียวก็จะถูกโวยก็เลยปล่อยไปทั้ง158 อีกประเด็นหนึ่งคือนี่คือคําพูดของดาหารคําพูดที่พูดออกมาพูดยังไงร,รู้ไหมขอร้องสงบปากสงบคำบ้าแล้วอันนี้คือการใช้อำนาจเลยนะอันนี้พูดกับคนที่มานะขอร้องสงบปากสงบคำผู้ใหญ่ที่นี่ที่นี้ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ถ้าทุกคนออกจากนี้อย่างสงบเรียบร้อยจะลดปัญหาให้แก่เจ้าหน้าที่เห็นไหม สรุปแล้วคุณจะปฏิบัติตามพรกฉุกเฉินหรือคุณจะเอาเบาคุณคุณจะเอาเบาคุณอย่างนี้ไม่ควรกินค่าแรงประเภทที่ค่าจ้างที่จ่ายให้เลยนะครับเสียดายบอกจะลดปัญหาให้เจ้าหน้าที่นะระหากมีปัญหาเรื่อง curve fill ใช่ view, ไหมยังแนะนำอีกนะหากมีปัญหาเรื่อง c u r ร์ f i l เอกสารที่อยู่ในมือนะครับให้ชี้แจงแต่อเจ้าหน้าที่ อันนี้คือการฝ่าฝืนพรลกรชัดๆนะพลเอกประยุทธ์จันโอชามีมาตรการลงโทษไหมดูตามข่าวว่าจะต้องมีการตั้งกรรมการสอบสวนสอบยังไงมันก็โดนครับถ้าเอาจริงเอาจังคุณกล้าฝ่าฝืานพลกฉุกเฉินที่ผมประกาศได้ยังไงพลเอกประยุทธ์ต้องบอกอย่างนี้คุณไม่ได้คำานึงความเสียหายของประเทศเลยหรือคุณแก้ปัญหาแค่นี้ร้อยห้าสิบแปดคนคุณไม่มีปัญญาแก้ปัญหายอย่างนั้นหรือผมต้องเล่นอย่างนี้นะครับผมยุกจันโอชาเนี่ยนะครับ มันลูกน้องคุณทั้งนั้นนะครับไอที่ตัวปัญหาผมว่าส่วนใหญ่ก็เป็นลูกน้องที่มันเป็นทหารทั้งนั้นนะบางคนลามไปถึงน่นนะานผู้ชมนะบอลหวยใตดินเต็มบ้านเต็มเมืองใช่เพราะทหารหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามอีกนะไอที่มันมีหวยมีบอลคาสิมีคาสิโนคาสิโน,โนบอลเต็มบ้านเต็มเมืองในไม่ได้ไทยเนี่ยมันใช่ทหารหรือไม่ก็เป็นคำถามเขาตั้งลามไปถึงขนาดนั้น ถ้าไม่มีทหารสิ่งเหล่านี้จะมีไหมมีแต่อาจจะน้อยอะไรจำลองเนี้นะครับนี่คือเขาตั้งคําถามมานะอย่ะหาาผมว่านี่คือตัวปัญหาว่าวันนี้เราไม่ควรใช้ทหารนะครับเป็นผู้นําในการแก้ปัญหาผมไม่เชื่อว่าทหารเป็นผู้นําในการแก้ปัญหาได้ผมไม่อยากใช้คําอื่นนะครับทหารควรทาําหน้าที่ทหารอเอาไปผู้ช่วยไปแล้วเอาไปแก้เห็นไหมคนร้อยห้าสิบแปดคนเข้าไปแก้ปัญหาเอาทหารพลตรีไปแก้ปัญหาเอาทหารนาวาการีไปแก้ปัญหา ก็ได้คำพูดนีิครับขอร้องสงบปากสงบคำภาษาอา้าวเดี๋ยากหาผมว่าผมมีคลิปอยู่จริงๆหลายท่านก็คงจะดูคลิปอยู่นะครับผมจะพยายามให้ดูคลิปก่อนนะครับว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดนี่นะครับลองฟังกนะันดูซิวันนี้ขออนุญาตใช้เวลาคุยหน่อยเดอนนะครับเนื่องจากว่าเราสูญเสียวันนี้นะครับสูญเสียเยอะแล้วนะครับส,ส,รส,ส,รสูญเสียเรื่องสิทธิเสรีภาพสูญเสียเรื่อง ทำมาหากินสูญเสียเรื่องเศรษฐกิจจะเรียกว่าสูญเสียในหลายๆเรื่องนะครับแต่เราต้องยอมที่จะสูญเสียในสิ่งเหล่านี้เพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อให้การแก้ปัญหาโควิดของรัฐบาลนั้นประสบความสําเร็จแต่คนที่สร้างปัญหากลับเป็นลูกน้องผลเอกประยุธจจโนชาแทบดั้งนั้นแล้ครับสนามวยลุมินีก็ลูกน้องผลเอกประยุธจจโนชาคราวนี้นี่นะครับผมอยากจะถามเหมือนกันว่า ถ้ามีผู้ติดเชื้อจากกลุ่ม158คนที่เดินทางเข้ามาในประเทศในครั้งนี้อีกเหมือนสมยัสมยเหมือนในสนามมวยลุมพินีพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไรในแม้ัยาบอกว่าปร,กการ,ระ,ะกาศพลอกดุกเฉินท่านลูกน้องท่านมีวินัยยังไม่ใช่เหรอครับวินัยเลยครับสนามมวยมนียังเปิดอยู่เลยวินัยะไรครับพะละเอกุเฉินประกาศแล้วยังปล่อยอยู่เลยอันนี้คือวินัยเหรอครับก็อยากจะถามว่าตรง ที่สําคัญอะไรรู้ไหมคือเอาทหารไปแก้ปัญหาเนี่ยกระบวนการแยกแยะในการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับคือมันไม่มีองค์ความรู้ในการแก้ขออุญาใช้คำนี้จริงๆอันนี้ไม่ได้ว่าทุกท่านนะครับสําหรับคนที่แก้ปัญหาเพราะอะไรรู้ไหมทหารที่ไปทําเรื่องนี้ยังแยกแยะไม่ออกว่าคือมีมีกลุ่มที่เข้ามาจากต่างประเทศเขาก็ต้อเขาก็แย้งว่า เอ้าเขาออกเดินทางมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาะแล้วพลกรสุเฉินมนประกาศวันที่สองมีนาะเขาไม่รู้เมื่อเขาไม่รู้เขาจะถูกจับตัวไม่ได้คนแก้ปัญหายศในพลนี่นะครับยังแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้นะยังแยกแยะไม่ออกว่าระหว่างกฎหมายกับมาตรการเนี่ยมันคนละเรื่องกันคุณยังแยกแยะไม่ออกคือ มาตรการในการกักตัวนะครับมันเป็นมาตรการที่คนที่มาเหยียบแผ่นดินไทยเข้าเขตอาณาเขตประเทศไทยคุณต้องผ่านกระบวนการกักตัวสิีวันมันคนละเรื่องกับ,บากาที่ออกประกาศวันที่สองเขาเริ่มเดินทางวันที่หนึ่งไอ้นั่นมันคนละเรื่องกันคุณต้องแยกแยกออก นะเมื่อมาถึงประเทศไทยมันหลังวันที่สองหลังประกาศพลกระุกเฉินและเป็นคำสิ่งเด็ดขาดและชัดเจนคุณต้องกักสิบสี่วันเหมือนกับทุกๆคนแต่แค่นี้แยกแยะไม่ออกครับและปล่อยตัวกลับบ้านและยังมาเอาคุณงามความดีนะนะครับทั้งนั้นที่ผิดพลกระโกเฉินเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแก้วินัยน,นะครับเป็นเรื่องต้องดําเนินคดียาประชาชนนะครับประกาศเกอร์ฟิลเห็นว่าถูกจับไปสี่สิบกว่าคนแล้วนี่ถูกไหมฮะ การฝ่าฝืนอย่างนี้ถ้าสมมุติว่ามีผู้ติดเชื้อจากผู้ที่เดินทางมา158ท่านนี้นะครับแล้วอย่าปกปิดกันนะครับอย่าปิดข่าวนะครับถ้ามีผู้ติดเชื้อจากหนึ่งใน158้คุณต้องออกมาเสนอข่าวนะครับต้องบอกประชาชนให้รู้นะครับไม่จะ่ปกปิดเพราะความเป็นทหารีิอันนี้พูดกันตรงตรงนะครับผมผมพูดตรงตรงจริงๆนะครับแต่พูดตรงๆงเนี่ยไม่ต้องการทําร้ายใครแต่ต้องการนี่เห็นมาตรการของรัฐบาล ที่มีความเด็ดขาดมีความแน่นอนไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชังและมาตรการที่กำกับดูแลได้ครบถ้วนเพราะอะไรเราสูญเสียวันนี้เป็นล้านล้านท่านผิดพลาดนิดเดียวมันลามพอลามใครเสียหายประเทศชาติเสียหายประชาชนเสียหายงบประมาณเสียหายท่านไม่ได้เสียหายอะไรหรอกครับเพราะท่านก็กินเงินเดือนอยู่แต่ประชาชนที่ไม่มีทางทํามาค้าขายตอนนี้นะครับห้างก็ปิดร้านก็ปิด ห้าสุด้าปิดค่าเช่าก็ยังต้องจ่ายนะครับดีนะครับธนาคารเจ็ดธนาคารออกมาประกาศชัดเจนว่าเอาละสามเดือนนี้ยังไม่ต้องจ่ายต้นและดอกนะครับแต่ว่าอีกเยอะแยะมากมายที่เขาจะต้องรับผิดชอบถ้าไม่ได้คํานึงสิ่งเหล่านี้แหละครับเอาละครับมาดูซิว่าอ่ะผมจะเปิดจากมือถือนะอันนี้คือเสียงและภาพที่นายทหารที่ว่านี่นะครับนะปล่อยตัวคนไทยนะครับอ่ะ อะดูดูดูด้วยกันแล้วครับเนี่ยอ่าอนุญาต่เราปบ้านได้ขอที่สอเมื่อเราปล่อยไปแล้วท่านจะตองรับดชอบตัวเองอขอญาตยืนอย่างนี้แล้วนะ ีไปได้วยความเรียบร้อยด้วยกันสมบปากสงบคำอันนี้ขอโทษที่ใช้คำพูดไม่ดีขอให้คิดเสียวว่า <c oughs> ผู้ใหญ่ที่มีอยู่ในนี้ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ <c oughs> ได้ประสานงานในส่วนที่เกี่ยวข้องซึ่งถ้าทุกคนออกจากนี่ไปด้วยความสงบเรียบร้อย การประสานงานของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบสถานการณ์ในวันนี้จะลดปัญหาให้กับเจ้าหน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนผ่านจุดนี้ไปแล้ว๊บเนี่ยรับผิดชอบในการเดินทางด้วยตัวเองหากมีปัญหาในเรื่องของเ u อร์ฟิวทุกคนมีเอกสารอะไรอยู่ในมือให้เก็บเอาไว้อธิบายชี้แจง ด้วยเหตุด้วยผลตามเอกสารของทางราชก,การที่มีอยู่ในมือทั้งที่ท่านได้มาจากต่างประเทศทั้งท่านที่มีอยู่ในแล้วที่มีอยู่ในประเทศไทยที่สามารถบอกเจ้าหน้าที่ได้ว่าท่านคือคนไทยท่านไปทำอะไรท่านมีความปลอดภัยในเรื่องของโรคหรือส่วนอื่นๆทุกคนเข้าใจนะครับครับหวังว่าสิ่งที่ พวกท่านขอร้องมาจบแค่นี้ทุกคนรับทราบนะครับขั้นข้นรับทรา,ารบเข้าแถวให้เรียบร้อยขอบคุณยังไงครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรอย่างนี้มันใช้อำนาจเหนือศูนย์ฉุกเฉินนะครับศูนย์บริหาราศูนย์บริหารนนเนี่ยโควิด19เนี่ย พลตรีนะครับแช้อำนาจเหนือกว่าถามว่าอย่างนี้นี่นะครับแจ้งความได้หรือไม่นี่เป็นคำถามที่ท่านผู้ชมถามมาผมตอบตรงนะแจ้งได้ครับ <c oughs> แจ้งได้และดีไม่ดีสามารถเรียกร้องค่าเสียหายอีกด้วยถ้าสมมุติ1นึในร้อคนนี้มีเชื้อโควิดแล้วเอามาแพร่กระจายในประเทศไทยต่อให้นะครับ158 คนนี้มารายงานตัวแลฐผ่านส่งตัวไปกักแล้วก็แล้วแต่แต่ท่านปล่อยเขากลับบ้านไปแล้วเท่าไหร่ล้วครับกี่วันกี่ชั่วโมงเมื่อกลับบ้านไปแล้วเกิดเขาไปแพร่เชื้อขึ้นมานะครับความรับผิดชอบที่ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลทุกคนนะครับเดือดร้อนหมดแล้วครับเอาแต่อย่างนั้นก็ยังสบายใจอยู่ประการหนึ่งว่าก่อนที่คนทั้งร้8ยคนจะเดินทางเข้าประเทศ ก็มีการตรวจมีการคัดกรองอยู่พอสมควรอันนี้ก็อาจจะเป็นความสบายใจแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในมาตรการที่เราบอกว่าภาวะฉุกเฉินหรือมีพอลกกรฉุกเฉินโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นผู้ประกาศนี่คือสิ่งที่ผมจะบ่งชี้เห็นว่า 1. คือความพร้อมของศูนย์ปฏิบัติการโควิดมาตรการต่างๆแม้กระทั่งสถานที่ นี่คือตัวปัญหาประการที่2การใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่การใช้อำนาจเจ้านี้ใช้อำนาจเกินเลยจากคำสั่งคอจช,อช,อชอคือไม่ฟังคำสั่งคอจชอหรือขัดคำสั่งคอจชไม่มีองค์ความรู้ในการแยกแยะระหว่างการปฏิบัติกับการประกาศการต่อสู้ในทางกฎหมายนะหยิบยกประเด็นในทางกฎหมายต่อสู้ว่าในขณะที่ออกมายังไม่ ได้ประกาศแต่มาถึงประเทศไทยมันประกาศแล้วอันนั้นเป็นมุมการต่อสู้ในทางกฎหมายเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องความรับผิดในทางอาญาคุณยังไม่รู้เรื่องเพราะคุณเป็นทาหารไงนะครับเป็นเรื่องความรับผิดอาญาถ้าสมมติไปแจ้งความเขาบอกเอาคุณฝ่าฝืนพุราการกเฉินเขาก็สู้ได้ว่าเอาก็ตออเข้ามานี่คุณยังไม่ได้ประกาศแต่เมื่อเมื่อแล้วเมื่อมาประกาศ อันนั้นเขาไม่ต้องรับผิดเพราะเขาไม่มีเจตนาในการฝ่าฝืนแต่เมื่อมาถึงประเทศไทยแล้วมันคนละเรื่องและเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคดียา,ยาในเรื่องการจัดก,การเป็นเรื่องมาตรการของรัฐมาตรการของศูนย์บริหารโควิดไม่ใช่เฉพาะคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ คนไทยที่เดินทางไปต่างจังหวัดคนกลับบ้านเขาก็ถูกกักตัว14วันเหมือนกันคุณไม่รู้เหอรอทหารน่ะคุณสั่งการกันยังไงคุณไม่ได้อบรมใช่ไหมแล้วคุณไม่ฝึกไม่อบรมแล้วคุณเอาไปใช้งานได้ยังไงนี่คือตัวปัญหาเพราะฉะนั้นเราจะเกิดความผิดพลาพดมาโดยตลอดแยกแยะไม่ออกนะครับระหว่างเกียรตนาในทางกฎหมายกับมาตรการของรัฐในการกักกันหรือในการกักบ,บริเวณนะสำหรับผู้ซึ่งมีความเสี่ยง เมื่อคุณแยกแยกไม่ออกคุณจึงปล่อยไงเพราะองค์ความรู้ไม่มีแล้วแต่ภาษาแม่มาภาษาภาษาทหารเยอรมันเขาแยกคนเป็นสี่ประเภทมีอยู่ประเภทหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเป็นประเภทนั้นแล้วเนี่ยนะครับเขาเอาไปฆ่าทิ้งอย่างเดียวนะฮะประเภทเขาเรื่องโง่ขยันอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับไม่ได้ว่าทหารนะแต่ว่าประเภทของเยอรมันคือคนประเภทเนี้ยมันมีแต่สร้างความวุ่นวาย เรื่องนี้พวกเอะยุทธ์จึงกุมคำแบกว่าไอ้เอ้ยขอขอภัยฮะไม่ไอ้หาเอ้ยก็แล้วกันเนาะเอาอีกแล้วอะไเนี่ยเอากูปวดหัวอีกแล้วแล้วเนี่ยนะฮะพวกมือเองอีกแล้วแล้วเนี่ยอะไรทำนองนี่ภาษาทหารก็จะพูดกันอย่างนั้นนะครับต้องขออภัยนะไม่ใช่คำหยาบหรอกแต่ว่าเป็นภาษาคุยกันมันไม่รู้จะใช้คําไหนแบบไหนอย่างไรนะนะครับนี่คือการใช้อํานาจฝ่าฝืนคําสั่งชัดเจนประการที่3การใช้คําพูดเราจะเห็นว่าการใช้คําพูด นะไม่มีปฏิบัติการจิตวิทยาเลยแล้วคุณจะไปดูแลไปควบคุมคนร้อยห้าสิบแปดคนได้ไงสังเกตการพูดไหมล่ะขอให้สงบปากปล่อยแล้วขอให้สงบปากสงบคําแม่การใช้อํานาจอํานาจเหลือเกินนี่ไม่ใช่ปฏิวัติตัฐประหารนะครับนี่คือทหารไงปฏิบัติการจิตวิทยาไม่มีแล้วคุณจะไปดูแลคนซึ่งเขามีความกดดันจากต่างประเทศมาได้ยังไงใช้คนได้ถูก นะครับ Put the right man on the right job ใช้คนให้ถูกกับงานเอาทหารมาแก้ไขปัญหาไม่มีทางหรอกครับชาตินี้ทั้งชาติไม่มีทางหรอกครับมายิดฐอำนาจรัฐประหารก็ไม่มีทางหรอกครับแก้ปัญหาไม่ได้ไม่มีทางนะฮอ,อนี่คือสิ่งที่ที่ที่อยากจะมาสะท้อนในวันทย์นี้นะครับเอออาจจะดูแรงแต่ว่าผมก็จะไม่ต้องพูดอย่างนี้ตรงไปตรงมานะครับตรงประเด็นเนี่ยไมจะพูดยังไง นะครับก็ฝากไว้กันละกันนะครับว่าอยาให้เกิดเหตุอย่างนี้อีกประเด็นวิชาวิชานะครับอย่าไปกุมขมับเลยครับใช้คนให้ถูกกับงานวันนี้หัวหน้าฝ่ายแต่ละเป็นทหารนั้นนั่นอีคฟิวเต็มถนนพอหลังสี่ทุ่มนะครับเอาคนอื่นมาร่วมอยู่บ้างนะนะฮะก็ดีอยู่ทุกคนก็ก็มีวินัยนะครับมีวินยัยทุกคนพร้อมนะครับในการที่จะปฏิบัติเพื่อ,อช่วยกันขจัดโควิดแต่มาตรก,การของรัฐ อย่างนี้ครับคนอื่นคุณกับหมดทั้งประเทศนะฮะคนอื่นคุณกับทั้งประเทศแต่อยู่ดีๆคุณก็เอาร้อยห้าสิบแปดคนมาโดยไม่กลับพอปล่อยไว้เสร็จพลาดตอนนี้ครับพลาดพาะลูกน้องตัวเองลูกน้องตัวเองที่เป็นทหารพอพลาดเสร็จไปตามครับนะเสียงก็ประมาณไปตามอีกตามออกมาเพื่อประกาศสิบสี่วัน มันไม่น่าเป็นไปได้เรื่องนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องกิบติ๋วเล็กๆน้อยๆอันนี้ผมจะไม่พูดเลยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่และเป็นมาตราการและชัดเจนมากนะครับแม้กระทั่งกระทรวงต่างประเทศเขาก็บอกแล้วไม่ใช่แล้วว่าให้คนไปแต่แหลงให้ความรู้กับคนไทยที่จะเดินทางเข้ามาต่างประเทศมาเข้ามาประเทศไทยพอช่วงนี้อย่าเดินทางเข้ามากระทรวงต่างประเทศเป็นไงล่ะครับเงียบได้ทําหน้าที่บ้างหรือเปล่ากระทรวงวัฒนธรรมวันนี้ไม่รู้หายไปไหน นะฮะหรือว่ายนอำนาจให้พูเด็กประโยชน์ชาตชั้นสบายเลยยานะครับอย่าสบายแม่กักตุนหน้ากากาเขายังตามอยู่โกหกประชาชน200ล้านชิ้นเ็ายังตามอยู่คุณจุลินนะฮะเขาไม่คนปล่อยหรอกครับอ่ะครับวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะครับจิบเป็นประเด็นมาพูดมาคุยกันเอาเรื่องเดียวเต็มเ็มวันนี้เนื่องจากว่าผมไม่อยากให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นต่อไปอีกจึงบอกว่ายาใช้ทหารเลยครับในการเป็นหัวหน้าในการแก้ไขปัญหา ทหารไปเป็นรัว้วนะครับถ้าจะใช้งานก็เอามาเป็นผู้ช่วยแต่วันนี้ศูนย์บริหารโควิดหัวก็คือทหารประธานก็ทหารอะไรก็ทหารใช้ก็ใช้ทหารวันนี้ผมบอกแล้วว่าสงครามโลกครั้งที่3คือสงครามโลกสู้กับโรคเพราะว่ามันเป็นมาตรการทั้งโลก วันนี้นะครับทั้งโลกเสียชีวิต64,00 0กว่าเกือบ65,000แล้วครับติดเชื้อประมาณ 2, ล้านสองกว่าครับคนไทยเสียชีวิตอยู่ประมาณเท่าไร่20เห็นไหมไม่ได้ลดลงติดเชื้อเพิ่มเป็น2,000กว่าเข้าไปแล้วเพราะ,ะนั้นแสดงว่ามาตรการต่างๆนั้นยังไม่ได้ผลและคุณยังปล่อยความหละหลวมเหล่านี้มาอยู่ในการบริหารคงจะต้องพูดคุยและตำหนิกันตรงไปตรงมาแบบนี้ละครับนี่คือรายการ ตรงประเด็นสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการขอบคุณทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นนะครับก็ฟังก็เห็นแล้วก็แสดงความได้เรื่อยๆนะครับถ้าเห็นเป็นประโยชน์และสะท้อนกันได้ก็กรุณากดไลค์กดแชร์ได้ไม่มีปัญหาอะไรไม่ผิดกฎหมายครับเพราะสิ่งที่พูดคือเรื่องจริงและอยากให้ที่พูดนี้เพื่อต้องการให้แก้ไขแม้ท่านจะบอกว่าผมรู้อยู่แล้วแต่อย่าพลาดแล้วอย่าพลาดอีกถ้าใช้ทหารในการเป็นผู้นําในการแก้ปัญหา รับรองรับประกันร้อเซพลาดอีกครับมีแน่นอนคอยดูเอะลุมพินีก็พลาดไปนหนึ่งแล้วสนามบินพลาดไปสองเรื่องที่สามคือเรื่องอะไรก็คอยติดตามกันต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ